วิธีการประกอบจักรยานนะคะลูกค้าเอาเหล็กอันนี้ขึ้นมานะคะใส่ล้อหลัง เสียบเข้าไปตรงรูเลยค่ะ ให้ทะลุทั้งสองฝั่งนะคะ แล้วก็หยิบล้อหลังขึ้นมา เอาแถบนี้เข้านะคะสวมเข้าไปเลยสวมกับเหล็กเข้าไป แล้วก็ใส่น็อต ตัวนี้ ทำเหมือนกันทั้งสองข้างนะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นฝาครอบล้อนะคะใส่เข้าไปเลยให้ตรงน็อต ให้มันตรงล็อกนะคะ ใส่ทั้งสองข้างเลย แล้วก็ล้อหน้า หยิบล้อหน้ามานะคะแล้วก็ตัวนี้ ใส่เข้าไป เอาตัวเหล็กขาวๆลูกค้า เสียบเข้าไปในรูเสียบพร้อมกันทั้งสองข้างนะคะถ้าเสียบทีละข้างมันจะไม่เข้า พอใส่ล้อหน้าเสร็จนะคะ ให้ลูกค้าหยิบบังโคลนขึ้นมาแล้วสวมลงไปเลย แล้วก็หยิบตัวนี้นะคะ หงายขึ้นนะแล้วก็เสียบลงไป แล้วก็หยิบมาอีกหนึ่งตัว สวมเข้าไปอันนี้คว่ำลงนะคะ ให้มันเข้าล็อก เรียบร้อย แล้วก็ใส่แฮนด์เลยค่ะ แล้วก็หมุนตัวล็อกสีแดง หมุนให้แน่นเลยค่ะ ตัวนี้เป็นตัวล็อกนะคะ แล้วก็ ตะกร้า ใส่ตะกร้าหน้า ตะกร้าหน้ามันจะมีตัวนี้มาให้2ตัวนะคะ ให้ลูกค้าเสียบ ไปกับแฮนด์ ทั้งสองข้างเลยค่ะ แล้วก็ข้างหลังตะกร้าจะมีรู2รูนี้นะคะ ให้ลูกค้า สอดเข้าไปแล้วก็ใส่มันให้ตรงล็อกตรงรูนะคะ ทั้งสองข้าง แล้วก็เบาะ ใส่เข้าไปเลยค่ะ แล้วก็ใส่น็อตตัวนี้นะคะ เบาะ จะใส่น็อตตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ ใส่เข้าไป แล้วก็หมุนให้แน่นเลยค่ะ ปรับเบาะได้นะคะตัวนี้ แล้วก็ตะกร้าหลัง วางให้ตรงรู มันจะมีรูอยู่2รูนะคะ ใส่น็อตไปเลย น็อตจะมีอยู่2ตัว ใส่น็อตทั้งสองข้าง แล้วก็สติกเกอร์ตัวนี้ สติกเกอร์แปะด้านข้างรถนะคะ แล้วก็ธง ให้ลูกค้าเสียบตรงนี้ แล้วก็กระดิ่งกับแฮนด์ก็ใส่ตรง ข้างหน้ารถได้เลยค่ะ ตรงแฮนด์นะคะ กระดิ่งกับแฮนด์ตัวนี้จะแถมกระดิ่งแล้วก็แฮนด์มาให้ดู เอ้ย กระดิ่งกับ กระจกค่ะ พูดผิดนะ